ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายรูปแบบนะครับผมแล้วแต่เราจะใช้เลยกดเริ่มใช้งานสิครับคุณ ขึ้นอยู่กับว่าความสามารถของคุณนะครับว่าคุณจะปรับเปลี่ยนประยุกต์หรือประยุกต์ใช้ยังไงกับไอตัวเว็บไซต์นะครับผมแล้วก็แน่นอนว่า แล้วคุณก็ทำตามการสร้างบัญชีเลยนะครับผมเราใช้อีเมลของเราชื่อผู้ใช้รหัสผ่านนะครับก็ว่ากันไปนะครับผม เราใช้นี่ก็ได้ครับกดเข้าไปที่ใช้ Google ต่อไปนะครับผมความรวดเร็วของมันก็จะมีมาให้เรานะครับผมใน Account Google เราก็สามารถ Sign in เข้าไปได้เลยนะครับผมไม่ได้ยุ่งยากอะไรมากมายนะครับ หรือจะลงทะเบียนได้นะครับผมเหมือนกันปกติครับผมไม่มีอะไรยุ่งยากครับผม การสร้างเว็บไซต์เดี๋ยวนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากนะครับผมเมื่อเทียบกับเมื่อก่อนนะครับผมเมื่อก่อนนี้ค่อนข้างที่จะยุ่งยากใช้เวลานานแล้วก็ ปัญหาหลากหลายที่ตามมานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาให้ดูข้อดีข้อเสียกันนะครับผมว่าข้อดีข้อเสียของ godaddy คืออะไรจริงๆแล้ว godaddy เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ต่างประเทศใช้กันค่อนข้างที่จะแพร่หลายเหมือนกันนะผมว่า เพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ มีความชัดเจนอยู่นะครับผม ก็ถือว่าดีผมว่าถือว่าดี กดสิครับกดสิครับรออะไรครับเนี่ย ถ้าคนชอบใช้นะครับผมคุณก็สามารถใช้ได้นะครับมันเป็นเรื่องที่แล้วแต่บุคคลนะบางคนอาจใช้ WordPress ก็ WordPress ก็ได้เหมือนกันเดี๋ยวจะสอนการทำ WordPress ให้นะครับผม ในคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ อะคือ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 คือคนเราชอบความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันนะครับผมบางคนอาจจะชอบ นี้บางคนอาจจะชอบนั้นบางคนอาจจะชอบหนูไม่เหมือนกันครับผมอันนี้ก็เป็นทางเลือกให้กับทุกคนนะถ้าคนอยากจะมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองแล้วก็การใช้งานที่ไม่ต้องยุ่งยากจนเกินไปหรือจะเสียตังค์ก็ได้นะครับอันนี้ไม่ได้ผิดอะไรนะ อ่าฮะเราก็พิมพ์หมวดหมู่ของเราไปเลยหมวดหมู่ของเรา ฮะบล็อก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  ค่อนข้างช้านิดนึง เมื่อเรากดเลือกบล็อกไปนะครับผมเรากด ถัดไป Perfect Island Barbecue ไม่ต้องกังวลคุณเปลี่ยนที่หลังได้เสมออย่างที่เขาบอกนะครับผม จะให้เราเรียกเว็บไซต์คุณในชื่ออะไรนะครับคุณก็ใส่ชื่อของเราไปเลยนะครับผมแล้วแต่เลยนะครับ มีคนบอกว่าผมควรจะต้องเปลี่ยนชื่อ YouTube ของผมเพื่อจะให้คนติดตามผม ผมก็สงสัยว่าทำไมผมต้องเปลี่ยนชื่อด้วย ชื่อของเราเนี่ยครับผมมันชื่อที่เรา พ่อแม่เราตั้งมานะครับผม ไม่สนใจหรอกครับผมว่ามันเกี่ยวข้องกับบุคคลคนไหนนะครับผมแต่ตัวเราทำให้เราทำให้ตัวเองดีที่สุดก็พอนะครับผมแล้วก็ทำให้คนที่ได้รับความรู้จากเราเนี่ยได้ประโยชน์มากที่สุดก็พอนะผมว่านะแค่นั้นเอง ผมพอใจละ โอเคจ้าจริงๆแล้วเว็บไซต์จริงๆแล้ว YouTube ของผมเนี่ย เน้นไปทาง ธุรกิจซะเยอะเนาะเพื่อจะให้ทุกคนได้ ปรับเปลี่ยนแนวคิดในการทำงานทำธุรกิจนะครับผมแล้วก็มีเรื่องความคิดสร้างสรรค์เข้าไปด้วยนะครับเป็นครีเอทีฟเข้าไปด้วยเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยไม่เคร่งเครียดจนเกินไปมาฟังเรื่องเครียดตลอดเวลาเนี่ยไม่ไหวผมว่าเครียดตายเลย สำหรับผมผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขนะครับผม อย่างน้อยๆ เพราะเห็นรอยยิ้มของคุณผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะ อาจจะค่อนข้างช้านิดนึงนะครับผมในการโหลดเพราะว่าต้องใช้การเชื่อมต่อที่ค่อนข้างจะรวดเร็วสักนิดนึง ถ้าคุณสนใจนะครับผมอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเอ๊นานเกินไปแล้วอ๋อมาแล้ว เมื่อคุณได้เว็บไซต์มาแล้วนะครับผมคุณก็จะเพิ่งยังไม่ได้นี่หว่า ฮะรูปแบบการเปิดเว็บไซต์นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ยินดีต้อนรับสู่ผมป้อมนะครับก็จะมีรูปมาให้เราดูแผนการใช้งานคือรูปแบบเนี่ยมันจะมีการทำให้แบบ เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะเรียกว่าโอเคอะผมว่าถือว่าระดับนี้ถือว่าโอเคเลย คือเราสามารถใช้งานอะไรได้บ้างนะครับผมดูจากตัวอย่างนะคือเราใช้งานอะไรได้บ้าง มีสมัครสมาชิกลงทะเบียนอีเมลลดราคากิจกรรมต่างๆอันนี้ก็ได้ติดต่อเราอันนี้ คุณก็สามารถใส่ได้เลย แล้วก็ข้างล่างเป็นลิขสิทธิ์นะครับผมสนับสนุนโดย godaddy สร้างเว็บไซต์นะครับผมเราก็สามารถที่จะ เปลี่ยนได้นะครับผมค่อยๆปรับเปลี่ยนไป เค้าโครงทุกอย่างเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนเค้าโครงได้นะครับตามที่รูปแบบของเราจะพึงปรารถนานะจ๊ะ อ่าฮะ หลายคนบอกว่าผมทำธุรกิจหลากหลายด้านอะไรบ้าง เดี๋ยวผมค่อยมาสาธยายให้ฟังทีละอันแล้วกันนะครับผม ใส่นี่ไปก็ได้ เราใส่เวลาทำการได้นะครับผม หลายอย่างนี่ถือว่าโอเคเลยนะ เป็นรูปแบบที่โอเคสำหรับผมผมมองว่าเฮ้ยดีว่ะ ไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้น ฟรีเนี่ย อย่างแรกเลยที่สำคัญที่สุดนะครับ คือคุณ อย่าหลุดออกจากโดเมนนะครับ ไม่งั้นมันจะ กลายเป็นว่าปัญหาของคุณนั้นจะเกิดขึ้นได้ทุกเวลานะครับผม ที่อยู่ ค่อนข้างใช้เวลานะครับผม เราสามารถใส่ อะไรไปได้บ้างนะครับผมแล้วแต่คุณเลยครับผม คุณชอบอันไหนคุณสามารถใส่ได้นะครับผม แล้วถ้าคุณลงทะเบียนกับเราเราก็จะส่งข้อความพิเศษพิเศษไปให้คุณเสมอนะจ๊ะ อย่างเช่นการจัดหมวดหมู่อีเมล ซึ่งเป็นอะไรที่คนไทยไม่ทำกัน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร เฮ้ยเราแก้ยังไง โอเคแก้แล้ว เราสามารถปรับเปลี่ยนโดเมนได้ตลอดเวลานะครับผมแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับคนที่ อยากทดลองทำอะไรนะครับผม เป็นของตัวเองนะ บล็อกเกอร์ บล็อกเกอร์ บล็อกเกอร์มีรอเรือกันหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจใส่ไปก่อนแล้วกัน โอเคครับผม ขออภัยนะครับผม เราสามารถปรับเปลี่ยนรูปได้นะครับ ตามรูปแบบที่เราต้องการใช้งานนะครับผม